แล้วค่ะ
เยอะนะกินเยอะ กินเยอะ กิน เยอะ มานี่ ไอชิ หมูกระ ชา ลี ชื่อมาหมูกระลาหมูกระลา อืม แม่ทำน้ำแข็งให้หนูหรือยัง ให้
อืม
แม่ให้เขาฟัง อืมลูกเกด
อืม อร่อยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ
น้ำ กูยังไม่ได้รีวิวเลย
หนูยังไม่ได้รีวิวเลยอ่ะอ่ะรีวิวรีวิว โอ้โหน้องญาญ่าก็กินเหมือนกัน โอ้โห
แม่หนูกินถือเลย
ถือเลยค่ะ
อืม ปังนุ่มมาก
อืม
อร่อยมากทุกคน
อืมอร่อยมากทุกคน
อร่อยมากเลย
แม่ทำขนมเสร็จแล้วก็กินได้เลย
ไหนมันเหมือนกรึบกรึบ
กรึบกรึบอือหือ
มันกรึบกรึบ
อร่อย
ได้นั่งดีๆ
อร่อยเนาะ อื
กรึบกรึบน้ำน้ำ
ม หนึบนุ่ม หวานหอมอร่อย
อร่อย อ้วเลย
อร่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อุ้ยเลยเนี่ย ว้าว
มีดนี้ให้แม่ใช้คนเดียวนะจ๊ะ มีดนี้เด็กๆห้ามจับเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวมันจะบาดมือบาดคมเลย
เดี๋ยวมันจะบาดมือเลย
ให้เพราะมันขอข้อพ่อแม่นะ
มันโค
ไม่ได้ ดูเลิกดูได้ไหม ดูเลิกดูได้ไหม ทำไมไม่ได้ บอกมาทำไมไม่ได้ มันติดใช่ไหม ดูติดการ์ตูนหรือเปล่า แต่ยูก็ต้องพักบ้างสิมันจะเสียสายตายูยิ่งเป็นเด็กอยู่ด้วย ถ้าตาบอดขึ้นมาล่ะ เด็กเขายิ่งไม่ดูเยอะด้วย ใช่แล้วมันจะได้ไปหาหมอเลย ยูต้องพักบ้างสิ ถ้าไม่พักถ้าไม่พักหนักคนอื่นเขาจะไม่ได้ มา พักบ้าง ย่าจะบอกให้เราปิดให้ดู เดี๋ยวเราปิดเอง
อืม อร่อยมาก
เดี๋ยวย่าหาเองไป ไป แม่
เสร็จแล้วค่ะ
อยากกินได้นะกินเนี่ย กินเนี่ย อยากกิน เจอ มานี่ ไอชิ หมูกระ ชา นี่ ชื่อหมาหมูกระลาหมูกระลา อืม ยังไม่รู้ แม่ทำน้ำแข็งให้หนูหรือยัง แม่ทำน้ำแข็งให้หนูหรือยัง
อืม กำลังร้อนๆเลยเนาะ มาทดสอบดูสิ ปังเรานุ่มไหมนุ่มนะ
แม่ให้เขาฟัง อืมลูกเกด
อื ม อร่อยอ่ะ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อืมอืม น้ำ หนูยังไม่ได้รีวิวเลย
คุณหนูยังไม่ได้รีวิวเลยอ่ะอ่ะรีวิวรีวิว โอ้โหน้องญาญ่าก็กินเหมือนกัน โอ้โห
แม่หนูกินถือเลย
ถือเลยค่ะ
อืม ปังนุ่มมาก
อืม
อร่อยมากทุกคน
อืมอร่อยมากทุกคน
อร่อยมากเลย
แม่ทำขนมเสร็จแล้วก็กินได้เลย
ไหนมันเหมือนกรึบกรึบ
กรึบกรึบ ออร่อย
มันกรึบเพิ่มเป็นลูกเกดได้นั่งดีๆ
อร่อยเนาะ อื
กรึบกรึบน้ำน้ำ
ม หนึบนุ่ม หวานหอมอร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อุ้ยเลยเนี่ย ว้าว
มีดนี้ให้แม่ใช้คนเดียวนะจ๊ะ มีดนี้เด็กๆห้ามจับเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวมันจะบาดมือบาดคมเลย
เดี๋ยวมันจะบาดมือเลย
ให้เพราะมันขอข้อพ่อแม่นะ
มันโค
ไม่ได้ ตอบมาทำไมไม่ได้ มันติดใช่ไหม ดูติดการ์ตูนหรือเปล่า แต่ยูก็ต้องพักบ้างสิมันจะเสียสายตายูยิ่งเป็นเด็กอยู่ด้วย ถ้าตาบอดขึ้นมาล่ะ เด็กเขายิ่งให้ดูเยอะด้วย ใช่แล้วมันจะได้ไปหาหมอเลย ถ้าไม่ปังถ้าไม่ปังไปทางคนอื่นเขาจะไม่ได้ มา พักบ้าง ย่าบอกให้เราถึงไม่รู้ เดี๋ยวแม่ผีเอง
อืม อร่อยมาก
เดี๋ยวย่าหาเอง ไว้ แม่